ยกยังไงยกยังไงเออ ยังไม่เห็นยังไม่เห็นปิดโลโก้
ของที่ branding ดีขนาดนี้ไม่ต้องโชว์ตลอด
เออ เออ
อ่า
เยอะไป
มา
อ่ะ
ไปเรื่อง
3 2 1
fan meeting เลยล่าสุด
อ่ะ ค่ะ
อ๋อใช่ครับ
ไปต่างประเทศใช่ไหม
ดีใจมากหลังจากที่ไม่ได้บินนานมาก
อืม
คนอื่นเขาบินแล้วก็ได้แต่อิจฉา
โอ้โห
อ่าถึงเราว่างละ
ซ้อมเป็นยังไงบ้างคะซ้อมพูดเห็นว่าเมื่อกี้ซ้อมพูดเก่งมากเลย
ไม่เก่งแบบพยายามอยากสื่อสารกับเขาให้ได้บ้างเพราะเราก็ไม่ได้แข็งในด้านภาษาขนาดนั้น
เออ
เออ
แต่ว่าดีใจเพราะว่าเป็น
ได้ไปกี่ประโยคนะ
fan meet แรกที่ประเทศฟิลิปปินส์ครั้ง
ค่ะ
อืม
แรกครับ
อันนี้คือเล็งไว้มันไปเอเชียทัวร์หลายๆที่หรือยังไงฮะลูก
เหมือนครั้งที่แล้วจริงๆผมอ่ะอยู่ระหว่างทัวร์ของที่จีน
อ่า
อ่า
แต่ว่า <laughs> โควิด
โควิดซะก่อน
เออเออ
โผล่มาแล้วก็
ใช่แล้วแผนทุกอย่างมันก็แบบเปลี่ยนด้วยเทรนด์ต่างๆมันก็เปลี่ยนด้วยตอนแรกก็ดีใจมากครับที่แบบมี
เออ
fan meet ติดต่อมาแล้วก็แบบ
อืม
เออ
เหมือนว่าอาจจะเป็นก้าวแรกที่เราอยากจะลองบินออกไปดูอีกสักรอบ
อืม
เออก็คือไปเดินฟิลิปปินส์ก่อน
อันนี้คือเริ่ม รื้อใหม่หมดเลยใช่ไหมแบบไม่ได้เอารูปแบบเก่าที่เราวางแผนจะทำไว้
ลิโก
เหมือนเดี๋ยวนี้ผมว่าความคิดใน
ถูกค่ะ
fan meet อะผมก็สนใจมากขึ้นแต่ว่ารูปแบบอะเราก็พยายามคิด adapt จากสิ่งที่เราเห็นว่ามันมีอยู่เยอะๆแล้วเราก็อยาก adapt ให้มันเป็นของตัวเองเพิ่มขึ้นอย่างเช่นตอนที่ลง fan meet ฟิลิปปินส์ไปอะก็คือ feedback ฝั่งไทยมันก็ระอุนิดหน่อยว่า
อ่า
ใช่ เพราะตั้งแต่ก่อนโควิดนะฮะผมไม่มีที่ไทยเลย ใช่ก็เลย รอก่อน
อ้าว
คิดอยู่
อ๋
คิดว่าจะมี
อ
เพราะมันจะพิเศษที่สุด
ใช่ผมกำลังหารูปแบบในแบบของตัวเองอยู่
ก็คือจะเน้นร้องหรือเน้นโชว์
ใช่คือตอนนี้กำลังแบบค่อยๆคุยกับตัวเองว่าเราอยาก
โอ้
ทำอะไรบ้าง
ว่าอยากทำอะไร
ใช่
เออ
เพราะอย่างแฟนคลับอย่างคนไทยอย่างเงี้ยมัน
ค่ะ
พอเป็นภาษาหลักเราฮะมันจะค่อนข้างหลากหลายกว่า
อ่า
อืม
ใช่ก็จะแบบ
น่าจะวาไรตี้
แล้วก็อยากให้เขารู้สึกจริงๆว่าเราให้เขาด้วยใจเราทำเพราะเราอยากให้มันรู้สึกว่าพิเศษจริงๆ
เยอะกว่า อืม อืม
อืม
อย่างที่ฟิลิปปินส์ประกาศไปแฟนๆให้ feedback ว่ายังไง
ให้การตอบรับยังไงบ้างคะ
ก็ดีนะครับแต่ว่าเหมือนตอนเนี้ยมันยังอยู่มันเหมือนแค่ปล่อยโปสเตอร์ออกมา
อ่า
แต่เดี๋ยวก็จะค่อยๆปล่อยคลิปปล่อย อันอื่นๆไปอีกอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ ถ้ามันไปถึงแฟนๆฟิลิปปินส์แล้วกันก็คือจริงๆแล้วอยากบอกว่าสิ่งที่ผมจะให้คุณใน first fan meet ครั้งเนี้ย ไม่เคยให้ใน fan meet ไหนมาก่อน
เฮ้ย
แสดงว่ามีเซอร์ไพรส์
หมายถึงว่า ในผังทุกอย่างที่มันออกมามันมีเหตุผลของมัน
อ่า
มีฝึกซ้อมเพลงตะกะล็อก ไปไหมคะ
อันนั้นดูเป็น
challenge ไป
มหรสพที่แบบ
โม
หมอ
โม
<laughs>
เออเออ
ไม่แต่ว่าผมรู้สึกมันน่ารักนะ
เออแต่ต่อก็ซ้อมซ้อม
น่ารัก สุด
แล้วก็คิด
อืม
ๆฮะ
คิดด้วยตนเอง run แบบ run โชว์ทั้งหมดด้วยตนเองหรือเปล่า
ก็ช่วยกันดีไซน์ครับเพราะว่าจริงๆที่นู่นก็จะมีพี่ๆที่เขาเป็นเหมือนกับเป็นคนจัดที่เป็น
อืมอืม
professional
ค่ะ
อืม organizer อยู่แล้วใช่ไหมเอออันนี้คือที่เดียวก่อนเลยใช่ไหมพี่ต่อที่ฟิลิปปินส์
เออ
ใช่นะตอนนี้เป็นที่นี่เพราะว่าพอที่นี่เสร็จมันก็จะเข้าสู่ปลายปีผมก็อาจจะเปิดละครแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อ่าเออเออ
อ๋อ สายแฟนไทยก็คือแบบรอไปเลยสิ
ไม่
<laughs>
ได้ขนาดนั้น
อ๋
เออ
ผมว่าไม่ได้กดดันในแง่แฟนเลยครับ
เออ
กดดันตัวเองเพราะพูดตรงๆก็คือมันเหมือนสนิมเราขึ้นเหมือนกันนะเราไม่ได้ออกไปนานอย่างเช่น
ได้
ล่าสุดที่ผมไปอีเวนท์ที่สิงคโปร์มาอย่างเงี้ยมันก็แบบ
ค่ะ
มันไม่ชินเหมือนเมื่อก่อนที่เราเมื่อก่อนเราบินตลอดเวัลา
มันยังไงม นเกิดอาการยังไงตอนที่ไป
มันเหมือน feel แบบมันไม่ชินอ่ะ เออมันแค่มันเป็นคำว่าไม่
ไม่คุ้นไม่คุ้น
เคมารอแล้ว
ชิน ใช่มันเหมือนกับว่าเอ้ยเรามาเริ่มใหม่หรออะไร
อ่า
อ่า
เงี้ยแต่ก็ดีรู้สึกว่าสดดีเป็นแบบเด็ก
เออ
นี้
<laughs> สดใหม่
รับงานต่างประเทศบ่อยขึ้นไหมจะได้แบบกลับมาชิน
ก็ถ้ามีโอกาสครับ
เออ
อืม
มีโอกาสก็อยากลอง
อืมอ่ะพี่ต่อครับพิธีกรบ้างแล้วถือว่ามาเป็นพิธีกรครั้ง
ครับ
789 Survival
แรก789
ย้ำกันอีกครั้งพี่ยงอยากจะให้ใช้คำว่า Big Brother นะครับ
ใช
อ่าเป็นพี่ใหญ่เลย
่
ก็จริงๆมัน ก็ปฏิเสธไม่ได้เนาะผมก็ไม่ได้อยู่มาปีแรกๆ
อ่า
เออ
แต่ก็ไม่ได้อยากให้คนรู้สึกว่าเราแก่นะ
เออ เออ
เพราะว่าผมก็ยังละอ่อนได้อยู่
อ่าอ่าแล้ว
เออ
แต่ก็เต็มที่แหละเพราะว่าใน
เป็น
789 Survival ถ้าใครติดตามอ่ะมันไม่ใช่มีแค่น้องๆ24คนที่เติบโต
ใช่
เออ
ธนภพเองก็พยายามเติบโตอยู่
คุณก็เติบโตด้วย
เออ
ใช่ก็ถือเป็นประสบการณ์ใหม่ๆ
จริงๆ
ได้
การทำงานกับน้องๆนี่มันเป็นไงบ้างกันต่อมันต้องเพิ่มแรงพลังงานขนาดไหน
ผมรู้สึกว่าผมก็ใช้พลังงานจากพวกน้องๆเยอะนะเพราะว่าเด็ก
อืม
อืม
รุ่นนี้ มันมีคำถามในหัวตลอดว่าพี่ยงไปหามาจากไหนอะพี่
energy
เออ
ทำไมอ่ะ
แบบเด็กที่แบบดูพร้อมดูเก่งขนาดนี้
energy ก็เยอะ
เออ
เออ
แล้วก็รู้สึกว่าเขาน่าจะเป็นกลุ่มในวันที่เขาเดบิวต์เขาจะถูก support ในแบบที่คนจะ support เขาเพราะคุณภาพ
เออ
เด็กรุ่นนี้กับรุ่นเรามันต่างกันยังไงต่อกับสมัยเราเป็นวัยรุ่นกับสมัยนี้กับสมัยเด็กสมัยนี้
เด็กรุ่นนี้
เขายังเป็นรุ่นนี้เขายังเป็น
อุ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
รุ่นนี้ เขายังเป็นรุ่น
อุ้ยอุ้ย
ยังไง
นี้อยู่
อุ้ย
อ่ะ
ช็อตเลยช็อตเลย
อุ้ยแล้วหนึ่ง
เออ
ช็อตเลย
เพิ่งนึกได้
คุณนึกได้
ไม่ต่างแต่ว่าด้วย ความเหลือบของปีแล้วกัน
อ่ะ อ่า
เออ
มันก็เหมือนกับถามว่าเขามีโอกาสได้เห็นตัวอย่างเร็วขึ้นไหมใช่เหมือนแบบสมัยก่อนกว่าผมจะเข้า
อืมอืม
YouTube
เออ
หรือสื่อต่างๆอ่ะมันไม่ได้ไว
อืม
ไม่มีเออ
เท่านี้ทุกวันนี้มันคือเหมือนกับแบบ
เข้าถึง
นิ้วเดียวหรือหลานผมอย่างเงี้ย3 ขวบ
อ่า
อืม
ก็คือทำได้ใกล้จะเท่าผมแล้ว
เออ
สำหรับอุปกรณ์เทคโนโลยี
<laughs>
เขามีทางลัดเนอะ
แล้วได้ part อืมแล้วได้ part พิธีกรเราสอบผ่านไหมพี่ต่อสำหรับในมุมของเรา
ประเมินตนเอง
โอ้อันนี้ก็อาจจะให้คนดูแล้วก็หลักๆอยากจะบอกว่ามันก็ยังไม่ใช่อาชีพหลักผมด้วยแหละ
อืม
อ่า
จริงๆผมแค่รู้สึกว่า อยากให้มันเป็นอีกหนึ่งพื้นที่ที่เราจะบอกว่าเราอะทำได้มากกว่านั้น
อ่าอ่า
เออ
อยากให้เห็นแบบนี้มากกว่าไม่ได้แบบรู้สึกว่าอยากจะให้รู้สึกว่าเฮ้ยนายจะต้องเป็นพิธีกรที่อย่างนั้นอย่างนี้สิ
เออ
อ่า
คือผมก็เป็นผมเนี่ยแหละ
เออ
เออ
คือสุดท้ายแล้ว character ของรายการมันก็ถูกวางมาแบบนี้
อืม
มันอาจจะไม่ใช่วิธีการที่มันเหมือนวาไรตี้
อืม
ที่เราเห็นมามันเหมือนกับรูปแบบรายการอย่างเช่นถ้าใครได้ดูก็จะรู้ว่า
อ่า
มันมีส่วนที่มันแตกต่าง
อ่าโอเค
ขอพี่แอนนิดนึงที่คนก็ยังรอลุ้นอยู่ไงว่าจะจับคู่ไหมล่ะ มีติดต่อมาบ้างไหม
อ่า
แล้วพี่คิดว่าไง
อยากไม่แน่
ปลายปีรู้เลย
แสดงว่า
มันมีโอกาส
พี่เขาเกิดเข้าปลายปีหรือเปล่า
อ่า ตอนเนี้ยเหมือนแฟนแฟนแฟนอ่ะรอแบบรอติดตามแล้วพอมีข่าวมาแล้วมันก็ตื่นเต้นกันใหญ่
ก็ขอบคุณที่ติดตามแต่ไม่ต้องคาดหวังอะไรเยอะผมก็เล่นกับพี่ๆไปงั้นแหละหมายถึงว่า คือผมเอาตรงๆนะที่ผมตอบเงี้ย
ที่เมื่อกี้ไม่รีบ
ไม่รู้ ก็เลยบอกไงว่าเดี๋ยวปลายปีก็รู้อะไรอย่างเงี้ย
พี่แอนจีบนะพี่แอนจีบแต่ไม่ใช่โปรเจกต์เนี้ยแต่แบบที่ผ่านมาพี่แอนเคยจีบนักข่าวอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เลย จริงๆผมเป็นฝ่ายจีบเขาก่อน เรื่องจริง
จะเราถ่ายรูป
ร้านตัดผมแห่งหนึ่ง
บอกเขาว่า บอกพี่แอนว่า
ไปทางกิจจอยไม่ตรง
คือผมมาอยู่ๆก็พูดกับพี่ที่ตัดผมให้ประจำว่าเนี่ยพี่ผมอยากทำงานละครกับพี่แอน
พี่จอยยังไม่หยุดเนี่ย
ซึ่งพี่แอนอ่ะ ทำสีอยู่โต๊ะข้างๆเรื่องจริงอันนี้เรื่องจริง
ไม่รู้
พูดลอยๆพูดลอยๆเขาได้ยิน
ไม่รู้เลย
ไม่แล้วผมไม่รู้ว่าเป็นเขา
แล้วพี่แอนหันมา
แล้วคือพูดด้วยความแบบ ด้วยความจริงใจสุดๆแต่เขาอาจจะรู้สึกว่าอ๋อหรือว่าเด็กคนนี้รู้นะว่าฉันนั่งอยู่ข้างๆแบบตอนที่มาคุยกันตอนงานพี่แป้งทีหลังอะไรเงี้ยก็คือเขาก็ถามว่าวันนั้นรู้ใช่ไหมว่าพี่นั่งอยู่เลยอวยบอกว่าเอาตรงนะไม่รู้
โอเคค่ะ
อ่ะก็รอลุ้นรอลุ้น
ค่ะ